สาวพาแฟนหนุ่มที่คบกันได้3 เดือนมาบ้าน เพื่อคุยเรื่องแต่งงาน ก่อน2วันต่อมาเปิดกล้องวงจรปิดดู หายนะมาเยือนเต็มๆ เมื่อไม่นานมานี้มีเว็บไซต์ต่างประเทศได้เปิดเผยเรื่องราวของชาวเน็ตท่านหนึ่ง โดยเรื่องราวมีอยู่ว่า เราเป็นผู้หญิงเงียบๆ เป็นลูกสาวคนเดียว อายุ 28 ปีแล้ว แต่ยังไม่เคยมีแฟน ไม่เคยรักใครวันนั้นเราก็ได้มีโอกาสรู้จักจุนผ่านทางเว็บไซต์ จากรูปเขาเป็นผู้ชายหน้าตาหล่อเหลา เขาไม่ค่อยพูดอะไรหวานๆ พวกเราคุยกันถูกคอ ฉันรู้สึกถึงความรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และพวกเราก็เริ่มคบกันผ่านทางอินเทอร์เน็ต ตอนนั้นเรามีความสุขมาก ตอนนั้นเรารู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากในทุกๆวัน เขาส่งดอกไม้มาให้เราทั้งเช้าและเย็น ตกดึกไม่ว่าดึกแค่ไหน เขาจะต้องกล่อมเราเข้านอนก่อนนอน ถึงจะยอมวางหูโทรศัพท์ เรารู้สึกว่าความรักที่เขามอบให้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง1 เดือนผ่านไป เขามาหาเราที่เมืองที่เราอาศัยอยู่ ตอนนั้นเป็นการเจอกันครั้งแรก ตัวจริงเขาหล่อกว่าในรูปอีก วันนั้นพวกเรากินข้าว กินเสร็จแล้วก็ไปซื้อของ เขาซื้อของแพงๆให้เรามากมาย ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเขาช่างแสนดีกับเรา หลังจากนั้นเขาก็ต้องกลับ ตอนเขาจะกลับเราก็ยัดเงินให้เขาไปหน่อยนึง เพราะตัวเองก็มีรายได้ดี พอเราก็เป็นเถ้าแก่บริษัท แม้ว่าจะเป็นบริษัทเล็ก แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไม่น้อย ตอนแรกเขาก็ปฏิเสธไม่ยอมรับ แต่สุดท้ายก็รับไป กลับไปแล้วเราก็ยังติดต่อกันเหมือนเดิม เขาทำให้เรามีความสุขทุกวัน ทำให้เรารู้สึกว่าเขาดูแลใส่ใจเราอย่างดี เรารู้สึกว่าเราเจอคนที่ใช่แล้ว หลังจากนั้น3 เดือน เขาก็มาพบพ่อแม่เราที่บ้าน ช่วงนั้นเป็นช่วงปลายปีแล้ว เรามีความสุขมากจริงๆ ทั้งแปลกใจ ทั้งดีใจ เขาเตรียมจะมาขอเราแล้ว เราเองก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ที่คิดไม่ถึงก็คือ หลังจากมาถึงบ้านเราได้2 วัน เงินสดของพ่อเราหลายแสนก็หายไป เพราะพ่อเราเพิ่งไปเบิกเงินมาวันก่อน เพื่อเอามาจ่ายโบนัสให้คนงาน ตอนนั้นเราไม่นึกสงสัยเขาเลยสักนิด แต่ที่คิดไม่ถึงก็คือ พ่อรีบเอาภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาดูทันที พวกเราเห็นว่าแฟนเราแอบเข้าไปในห้องที่เก็บเงินไว้ จากนั้นก็ออกมา เราตกใจจนต้องลงไปนั่งกับพื้น เรารีบโทรหาเขาทันที แต่ตอนนั้นโทรยังไงก็โทรไม่ติด ไม่ว่าวิธีไหนก็ติดต่อไม่ได้ ตอนนั้นสมองเราเบลอไปหมด เราโดนหลอก เราเอาโจรเข้ามาในบ้านของตัวเอง การหลอกลวงแบบนี้มันเลวร้ายที่สุด หลอกให้เรารัก แล้วยังเอาเงินเราไปอีก คงต้องโทษที่เราไม่เคยมีแฟน พอมีผู้ชายจะมาขอเข้าหน่อยก็ดีใจ เราผิดเอง พูดถึงตรงนี้แล้วก็ต้องเตือนทุกๆคน คุณควรจะรู้จักอีกฝ่ายให้ลึกซึ้งหน่อย แล้วค่อยคบกัน ไม่อย่างนั้นคุณเองนั่นแหละที่จะเสียใจ